น้องแฮส โอ้ my god น้องปีเตอร์สัน ว้าว รสชาติน้องจะออกติดหวานนิดนึงนะคะ น้องน่าจะออกประมาณช่วงสิงหา เพราะปีนี้น้องออกดอกช้านะคะ แล้วก็อันนี้แฮส ปีนี้แฮสจะลูกโตนิดนึง เพราะว่าปีนี้มีน้ำนะคะ น้องดกมากเลย ปึ๊บ ลูกใหญ่มากเลย ใหญ่ไหม ยังไม่แน่ใจ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ แต่ว่า น้องน่าจะใกล้ร่วงแล้ว แต่ทานได้นะคะ มันจะมืดๆนิดนึง ใกล้ค่ำแล้ว ว้าว ปีนี้น้องออกเยอะเลยแฮส